จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงส่ง ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริงอันสูงสุดให้แก่ทุกคน จงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆ แม้แต่คำพูดของเราเอง จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญญาและเหตุผลของตัวเอง ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย ศาสนาคือการแตกดับ มันเกิดขึ้นมา และหายไปหลังความตาย จงมานะเพื่อไปถึงการหลุดพ้น